ขอต่อยด้วยดิ
Let's go. Move it.
<laughs>
Damn it.
ไอ้เหี้ยมาถึงโนว่ามันก็ไปต่อยอะครับแต่ละไอ้เหี้ย <laughs> กูซัดล่วงไปหลายคนอยู่อะ <laughs> ไอ้เหี้ยแต่แม่งเยอะสุดแดงนี่แม่งมันมันเหลือเยอะจังวะ
ลุงโหลลุงพูดได้ไหมเนี่ย
มันเก็บไม่ได้ครับไม่ต้องเก็บครับอย่ากดเก็บนะเดี๋ยวระวังมาโคเตะนะครับ
ลุงเขาเขาจะไปท้ากันลุงมาขายหุ้นอะไรแถวนี้เนี่ย
ต้องรอต้องรอให้ผมนั่งก่อนอย่าให้ทุกแก๊งมารวมศูนย์กลางเลยรอแป๊บนึงครับสักครู่
ลุง เขาเขาจะบวกกันลุงมาขายหุ้นมันไม่ใช่ที่ขายหุ้นลุงระวังด้วยนะเขาเขาไม่ซื้อนะเขาบวกกันอยู่นะ
พี่ไป
ระวังด้วยนะเป็นห่วงนะเนี่ยลุง
เจอพี่เจอพี่เจอพวกผมเหรอ
มาทำธุรกิจไม่ได้นะลุง
เอ้ยเดี๋ยวลุงรอเข้าทีหลัง
โอเค
<laughs>
เปิดดิรออะไรอ่ะเปิดดิ
เราจะทำลุงนะลุงมีคนเดียว <laughs> ซัดเกินวะ
เอาตำรวจดีกว่าไหม
ขอสักทีหนึ่งครับ
ขอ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 นี่ขอนี่
โอ้ยใจเย็นใจเย็นไอ้ยังเกลียดเลยไอ้ยัง
แต่ตอนนี้ออกมาหมดละ
ยัง
โอ้ยโอ้ยลุงผมมาขายไม่
โอ้ ย
ได้
ไอ้ลุงลุงไม่เกลียดที่ไหนลุงไม่อยากเกลียดเลย
เซอร์เซอร์
โอ้ยโอ้ยโทษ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 
เออเฮ้ยผมผมเดี๋ยว
อ้าว
นายกต้องเล่นด้วยพี่นายกนายกต้อง
เล่นไม่ได้ผมต้องยืนไฟ
โอ้ยโอ้ยโทษโทษ
airdrop ครับ
โอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ
เอ้ามันเก็บได้เลยเหรอ
ใช่มันเก็บได้เลยไม่มีโหลด
โอ้ย
ผมนึกว่า
จะเอากูเหรอมึงจะเอากูเหรอมึงจะเอากูเหรอ
นายกจะเอาของไว้ทีหลัง
เอาเอากูเห
อะไรนะฮะ
ตอนแรกผมนึกว่านายกจะเอาของไว้ทีหลัง
รอเอากูเหรอเอากูเหรอเอากูเหรอ เอากูเหรอ
งง
ไม่ไม่ผมนึกว่านายกจะเอามา
เออ เออ
drop ทีหลังไงแค่ปล่อยแค่
เออ
flare เฉยๆ
ไม่ไม่ไม่มันลงมาเลยครับ
เออเฮ้ยเอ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 ้ย โอ้ย
เดี๋ยวรอบนี้ผมดูเองใครใครแอบอ่ะ
อย่า
เข้ากลางเลยครับเดี๋ยวรอบนี้ผมดูว่าใครแอบเดี๋ยวผมจะบินดูละ
นายก
เดี๋ยวผมจะบินดูแล้วครับว่าใครแอบอ่ะ เข้าไปต่อยเลยครับทุกคนเลย เข้าไปต่อยเลยครับทุกคน เดี๋ยวผมจะดูว่าใครแอบ ใจเย็น เข้าไปนะพลอย
มึงมั่วที่ไป ลุงแม่งมั่วที่ไหนเลยอ่ะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อ่ะพลอยยังไงพลอยคุยกับคุณไฟเลยว่าจะเอายังไง
อย่าเอากี่คลิปก็ได้หนูว่าไม่ซีเรียสอยู่แล้วพี่ก็ถามหนูถามพี่เนี่ย
หล่นหนึ่ง
เอา
ลุงมาขายประกันเหรอลุง
คือมันก่อน
อ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
ก่อนทำ
ตั้งงบ
พลอยจะ
ลุงเขาห้ามขายประกัน
พี่อะไร พี่จะบอกให้งั้นนะ
ยังไงนะ
ตั้ง
ลุง
ยังไงนะ
งบได้
เขาไม่ให้ขายประกัน
ตั้งงบมา
เออ ลุงลุงลุงต่อยเก่งเหรอต่อยเก่งเหรอลุงฮะ
เออ ยังไงดีวะ
มา
มาดิมาดิมาดิ
ลุงโอ้ยโอ้ยโอ้ยลุง
พี่จะไปรู้ตัว
มาดิมาดิมา
ลุงโดนผมต่อย
หนูไม่ใช่
ดิมาดิมาดิ
ลุงก็ห้ามขายขายประกัน
สักสามสี่คลิปคนมันก็เริ่มมาแล้วถูกไหม
มันขายไม่ได้ หุ้นมันตก
อ้า อ่าอยู่ไหน ลุงมาแล้วลุงมาแล้วโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย
มันจะเป็นสไตล์อย่างเงี้ยครับเมืองอ่ะที่ดูอยู่เนี่ยก็คือจะเป็นสไตล์แก๊งอย่างนี้แหละ
ลุงโอ้ย
ก็คือผมจะ
ลุงรัวลุงรัว โอเคครับผมโอเค
แก๊งหนึ่งมีให้ได้ยี่สิบคน
โอ้ ไอ้เหี้ย
หล่นหนึ่ง สุดดำมาสุดดำมา
ใช่อยู่
แล้ว
เออ เออ
โอ้ยลุงลุงลุงแขนเหรอลุง
เออ เออ เออ
โอ้ยลุง
เออ
ลุงโอ้ย
เออ
โอ้ยโอ้ยลุง โอ้ยโดนลุงเออ
เออ ไปแล้วเฮ้ย
ล่วงไปยังล่วงไปแล้ว
ก็ล่วงไปแล้วครับผมเข้าไปตั้งแต่คนแรกๆเลยแล้วผมมีคนเดียว
เออ
เออนี่หนุกดีฮะนัวดี
ไม่ไม่แต่ลุงอะ ลุงอะ
<laughs>
ลุงอะ
ผมขอโทษ
เขาเรียกอะไรนะแขนหนอแขนหนอ
ไม่มันหันไปทางนั้นพอดี
โอ้โห ลุง
<laughs> ก็เลยตามน้ำน่ะ
ผมก็บอกอยู่ว่ามันขายหุ้นไม่ได้เขาบวกกันอยู่
<laughs> โอ
ลุงก็ไม่ควรมาทำอย่างนี้
้ <laughs> ก็อยากมีส่วนร่วมน่ะ
<laughs> ลุงผมรู้อย่าเป็นคนรู้แต่ลุงจะมาขายหุ้นแถวนี้ไม่ได้หุ้นมันตกอยู่ลุง
อืม ไอ้เหี้ยไปกดตีนกูที่ฝ่ายเลยสุด กูยังชอบ
มาครับมาต่อเลย ทุกทีมมากลางวงครับ ทุกคนเลยทุกคน
อย่ามายุ่งกับลุงไอ้เหี้ยนี่มาอีกแล้วไอ้สัตว์อย่าไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ย
รอแล้ว airdrop ตกก่อนครับใจเย็น ไปเอาโนแล้วก็เอาเลยโนแล้วก็เอาเลยรอเลยเราเนี่ยเอาเลยเอาเลยเอาเลย
สูตรแดงว่ะ
ผมจะคอยดูใครมันใช้นู่นใช้นี่
ไปแล้ว
ตัวแดงเอาดิเอาดิเฮ้ยอย่าดิโอ้ลุงกูอย่ายุ่งกับลุง
บางคนบางแก๊งเนี่ยเขาเล่นเขาไม่ได้หวังของไงครับก็ ของมาแค่ airdrop ไอ้กระชับปองสองลูกใช่ไหม
อย่ายุ่งกับลุง
มันมันนิดเดียวครับบางแก๊งเขาไม่ได้สนใจเขาอยากเล่นให้มันสนุกให้มันนัว
อย่ายุ่งกับลุง อย่ายุ่งกับลุงโอ้ย
บางแก๊งก็ซีเรียสเรื่องเรื่องของ
โอ้ยมึงอย่ายุ่งกับลุง ไอ้เหี้ยยุ่ง โอ้ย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  สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณตำรวจ
หมวดอดีตครับ
เอ้าเป็นตำรวจปะเนี่ย
ไม่ได้เป็นฮะ
ทำไมแต่งตัวคุม เข้มเหมือนตำรวจ
ผมมาขายประกันครับ
อ๋อขายประกันเหรอคะ
ครับ คุณหมอมีประกันหรือยังฮะ
ยังไม่มีเลยค่ะแต่บอกมีคนดูแล
อ๋อ
ค่ะ
คุณหมอชื่ออะไรครับเนี่ย
รถชนตุ้ม
ชื่อหมอโยเกิร์ตค่ะ
หมอโยเกิร์ต
อะไรนะคะ
อ๋อชื่อหมอโยเกิร์ตเหรอฮะ
ใช่ค่ะใช่
อืมมีมีแฟนหรือยังครับ
มีแฟนแล้วค่ะ
อ๋อโอเคครับผม เอ้ยเดี๋ยวคุณหมอดูผมดีๆนะ
อย่า
โชะ โชะ โชะ
ไม่ก๊อตไม่ก๊อตครึ่งหลอดแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เอ้ยไอ้นี่มันซ่าหมัดเพี้ยงควายฮึบ หันกลับมาเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเหี้ยดิโอ้ย
ดูโทษพี่ ผมโดนนายก
เมื่อกี้กูสาห์จะต่อยโชว์หมอไอ้เหี้ย หมดท่าเลยสัตว์ เป็นไงครับคุณหมอผมเก่งไหม
อ่าคุณคะ ประกันคุณจะได้ขายไหมคะ
เดียวอ่ะ
ชื่ออะไรคะเนี่ย
ผมชื่อโนวาครับ
อ๋อ ยินดีที่รู้จักนะคะ
ยินดีครับ
ดาวมีเคยทำประกันมายัง
ประกันอะไรเหรอเจ๊
เขาขายประกันน่ะคุณคน
ขายประกันอะไรอะ
เมื่อกี้พี่จะช่วยเขาอุดหนุนประกันอยู่ แต่เขาโดนซุนหล่นลงไปก็เลยไม่ได้อุดหนุน
ขายประกันหัวใจครับผมสนใจไหม
ใช่หรือเปล่าดูแลตลอดชีวิตหรือเปล่าคะทำไมตลอดชีวิตได้ผ่านเลยนะ
อืมชั่วคราวไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะเธอชอบแบบระยะยาว
อ๋อ ชอบแบบรักจริงหวังแต่งใช่ไหมฮะ
ใช่ไม่ปรับแบบค่ะเอาเลย
โอ้
เรื่องแต่งเดี๋ยวออกเงินเองก็ได้ค่ะ
ใช่ค่ะขอคบกันแต่งเลย พูดมาแต่ง
มาแต่ตัวงานพร้อม
ใช่พร้อมเลย
เอ้ยคุณหมอของลุงนะ
รู้แล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหลุงลุงขายลอตเตอรี่หรือเปล่าครับ
ตีหมดแล้วตีหมดแล้ว
โอ้โห
ซื้อไป
แรงมากเขาขายประกันบอกเขาขายลอตเตอรี่
เออผมไม่ได้ตาบอดนะ
ตีให้หมดครับไปรวมตรงกลางนู่นแล้ว
คนขายหวยเขารวยทั่วไปโถ
ก็มาดิครับก็มาดิครับผมก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มา หนีก่อนดิ ใครวะเนี่ย โซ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 โอ้ยเฮีย โอ้ยไอ้เฮียไอ้ รับกัดกูไอ้สัตว์เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เฮีย เอ้ยอย่ามาล้านลุงดิอย่ามาล้านลุงดิเฮ้ย อย่ามาล้านลุงดิ เอ้ยเฮีย ไอเด็กอุ้ยมันเด็กมันเอา ซัดเข้าไปดิเอาดิ เออเออ เออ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  เออเอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยอย่าลุมลุงอย่าลุมลุงลุม โอ้ยเหี้ยแม่งลุมกูไอ้เด็กอุ้ยเด็กเด็กเด็กมันเอา อุ้ยเด็กมันเอาโอ้โอ้ยลุมลุมว่ะ
พี่หลุยคนไหนเนี่ยสรุป
เป็นอะไร
ผมผมจะมาซื้อลอตเตอรี่ครับ
เนี่ยเนี่ยคนนี้คนนี้
ใครจะมาซื้อลอตเตอรี่ไหนยกมือ
ผมครับผมจะไปซื้อลอตเตอรี่ครับ
ผมผม
ลุงลุงลุง
ว่าไง
ไหนเขาคนไหน
นี่อ่ะขายลอตเตอรี่
เมื่อกี้เมื่อกี้เส้นกระตุกครับผมโทษโทษ
เจอดีเจอดีเจอดี
ผมไม่ได้มาหาไอ้หรอกครับ ผมมาซื้อลอตเตอรี่ครับ
โอ้ทำไมชอบบูลลี่ผมมาก
แดงฟาร์มแดงฟาร์ม
หลานก็หยอกเด็กเล่น
ลุงลุงขอคุยด้วยหน่อยดิ
ให้ผมมา
ตอนนี้ไม่ตอนนี้ไม่มี airdrop แต่ผมจะมา
เดี๋ยวเดี๋ยวลุงจะไปแล้วนะพอดีลุงมีธุระต่างประเทศ
โอซีแป๊บนึง
หมอครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ว่าไงสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ
จ้า
ครับไปเจอกันนะ
จ้า
คิดถึง
ไปหลังก็ไม่มีใครว่าครับ
นี่ขนาด
เจอกันยังไม่ถึงห้าทีบอกคิดถึงงงว่ะ
อ้าวคิดถึงไม่ได้เหรอ ความคิดถึงมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ครับ
ลุงครับลุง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 
ว่าไง
ลุงคือไฟไฟใช่ปะ
ใช่แล้ว
โอ้โห
ไปไปก่อนเนอะ
โอเค
เดี๋ยวไว้เจอกัน
เจอกันครับผม
เจอกันครับผม
ครับผม
เอ้ยเดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวขอมาอยู่เป็นลูกน้องแก๊งนะ รับได้ป่ะรับลุงได้ป่ะ
โอ้โห
รับได้อยู่แล้ว
โอเคได้ได้
ตรง
ครับผมเจอกันครับลุง
เจอ
ครับ
กันครับ
ครับ
ครับผม